เช่นเดียวกันนะครับในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับก็พร้อมที่จะรับมือฝนตกหนักในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ครับ นายเอกยังอภัยณ songkhla ในอำเภอเบตงได้ติดตามข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีฝนตกหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยสำหรับพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับก็ได้เตรียมความพร้อม ป้องกันรับมือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่พร้อมกำชับให้กำนันผู้ใหญ่บ้านติดตามเฝ้าระวังสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องพร้อมให้จัดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการรถปฏิบัติการและเครื่องจักรกลสาธารณภัยเข้าประจำจุดเสี่ยงน้ำท่วมให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนได้ทันทีหากเกิดภัยและบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประชาชนที่ได้รับผลกระทบสามารถขอความช่วยเหลือได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือทาง ไลน์ ปภรับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ และแอปพลิเคชันพ้นภัยรวมถึงสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ